พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรนะครับเป็นพระหนึ่งในสี่พิมพ์หลักของชุดพิมพ์นิยมเศียรโตนะครับนี่ที่นิยมที่สุดนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับแต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ พิมพ์นิยมเศียรโตบาตรเนี่ยถ้าเราดูด้านหน้าเนี่ยจะชุดเหมือนชุดพิมพ์นิยมทั่วไปนะครับแต่ถ้าพลิกดูด้านหลังนะครับ จะสังเกตว่านะครับ ริ้วจีวร3เส้นนี้ที่เรียงกันนะครับมีลักษณะรวบปลายนะครับมีลักษณะรวบปลาย แล้วก็เส้นที่3เนี่ยปลายจะเล็กโคนจะใหญ่แบบนี้ครับพิมพ์นิยมเศียรโตบาตร หลังท่านจะดูกองๆแบบนี้ครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรองค์นี้นะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับสังกะสีด้านหน้าส่วนใหญ่จะเป็นเส้นใหญ่นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นมือก้ามปูนะครับ โอเคนะครับเรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพผ่านการใช้มานะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความคมชัดนะครับโดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบขุนเทียนนะครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดนะถือว่าแต่งมาลงไปแถบเลยนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดพอสมควรนะครับเนี่ยครับสังกติเส้นที่3นะครับดูง่ายจริงๆนะครับเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ลักษณะผิวพระนี่ก็จะมีออกไซด์ทองเหลืองขึ้นเต็มเลยนะครับ พระองค์นี้เป็นลักษณะลงยาดำค่อนข้างจะบางนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ผ่านการใช้มาเข้าใจว่าน่าเป็นพระที่แช่น้ำมานะครับอาจจะแช่เหงื่อแช่ไคลนะครับ พระเลยผิวพระเลยมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราพิจารณาตามซอกก็จะเห็นคราบขี้เถ้าแบบเดิมๆนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรอีกองค์นะครับถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มาแต่ก็พิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะฐานพระนะครับเห็นไหมครับ ผ่านการแต่งมาละเอียดและพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่เป็นพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรที่พิจารณาง่ายและนิยมที่สุดในชุดพิมพ์นิยมเศียรโตนะครับก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจจะเช่าบูชาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ